ก็มารับชมต่อครับ พระพิรุณแสนหาครับ เป็นชื่อของปืนนะครับ เป็นปืนจากพื้นสู่พื้นครับ ก็คือ ตัวนี้ ตรงนี้เป็นฐาน น่าจะเป็นฐานของทหารที่มาตั้งฐานสู้กับพกคสมัยก่อนครับ สมรภูมิเดือดของเขาค้อเขาแหละตรงนี้ อันนี้ก็เครื่องยิงมีพระสงฆ์จากต่างชาตินะครับเนี่ยไม่ใช่พระสงฆ์จากทางไทย ดูนะ ดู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  นี่ อันนี้จะเป็นจุดชมวิวด้านหนึ่ง ครับ จะให้ชมจุดชมวิว ว่าเป็นยังไง ทางนี้ก็จะมีห้องน้ำ จุดชมวิวครับ จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพิพิธภัณฑ์ เขาค้อครับตรงนี้ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้ ก็คงจะสวย ให้ดูวิวสวยๆ
Now update to iPhone fourteen Pro Max.
สวย นี่ก็เป็นเครื่องบิน นี่ก็ สุ่มปืน อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้จัก ดอกออก นี่ผมจะให้ชม บนฐานนี้มีทหารพักอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นป้อมสมัยก่อน การสู้รบบังเกอร์อะไรประมาณนั้น นี่ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแยก ก็เป็นแบบสไตล์ของทหาร นี่นี่น่าจะเป็นด้านหลังครับ ห้องน้ำเยอะมาก ผมจะให้ดูด้านนี้อีกทีนึง มีโทมัชชีนารีครับ การสู้รบมาพร้อมกับการพัฒนาครับ ดูฮะ การทำถนนเข้ามา ก็ ไปด้วยความเสี่ยงมาด้วยความเสี่ยงกันแหละครับ สองพันร้อยยี่สิบสี่เองครับ จิตรรัตกุล สุดท้ายก็ลบกันไม่หยุดไม่หย่อน พอจะหยุดลดได้ก็คือ การประกาศ อภัยโทษนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าไม่มี การประกาศอภัยอภัยโทษก็ คงรบกันไม่จบไม่สิ้นจนถึงป่านนี้ อันนี้ เป็นห้อง เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่หลักฐาน เจ้าหน้าที่คำนวณเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ครับ เป็นห้องสื่อสารสมัยก่อน เนี่ย เขาก็ให้ชมได้เป็นบางส่วนมีอาวุธมีอะไรอยู่อะ เดี๋ยวเขาเขาเขียนว่าอะไรไม่แน่ใจ เจ้าหน้าที่หลักฐาน ประเมินผลกองร้อยหน่วยที่จะ ทำ ปรับการยิงเนี่ย หลักฐานตัวแจ้อุปกรณ์ในการ ยิงฐานยิงกระสุนครับชนวน ชนวนนัดนะมีการจดสถิติไว้หมดครับ จากร้อยโท มาถึง สิบเอกสิบเอกครับครับฐานสาธุ ท่านนี้ก็คงจะ ไม่รู้ว่าลีบุรุษเขาค้อ พันตรีกายสิทธิ์มณีภาคครับท่านก็คงเสียชีวิต ในสมรภูมิรบนี่แหละครับ ก็ถ้าไม่มีการประกาศ อภัยโทษ ก็ คงมีการสู้รบกันไม่หยุดไม่หย่อนจนป่านนี้ ก็ประกาศให้นักศึกษา จะบอกว่าผู้หลังผิดก็มันมันก็ไม่เชิงครับความคิดมันต่างกันทางการเมืองครับ จุดประเด็นเขาก็คือเรื่องของการเมือง เข้ากันไม่ได้ก็หนีเข้าป่า แต่สมัยนี้เขาไม่หนีเข้าป่าแล้วนะครับ อย่างจะเห็นการประท้วงที่ผ่านมา ก็เปรียบเหมือน เมื่อก่อนนะครับนักศึกษาหนีเข้าป่าตอนนี้นักศึกษา ก็ระบมพล เผาห้าง พูดหนักไปว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นครับ การประท้วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็มีการ ยินยอมอุ่นออมไป อันนี้ก็คือ ฐานอิทธิ จะให้ชมวิว สวยๆครับ อันนี้เดินรถได้ทางเดียวนะครับ เดินขับรถย้อนกลับไม่ได้ เพราะว่าขึ้นไปตรงถึง พิพิธภัณฑ์ผู้เสียสละได้ลง ทางด้านโน้นเลยครับ เมื่อสักครู่ผมเกียบขึ้นไปโดนด้านโน้นก่อนนี้ครับ เขาห้ามย้อนสอนลง นั่นจุดชมวิวผมให้ชมไปแล้ว ผมก็เกือบ <laughs> เกือบเลยไปโน่นก่อนว่าจะกลับมานี่ เกือบคิดผิดครับ <laughs> นี่ก็คือฐานอิทธิครับฐานอิทธิ เป็นฐานทหารเมื่อก่อนนี้สู้รบกับพคสวยมาก ตรงนี้ก็คือที่สูงอีกจุดหนึ่งนะครับ ดูจากต้นสน ต้นสนอยู่ได้ก็คือที่สูงกับสนสามใบ มีรถนักท่องเที่ยวหนึ่งคันแล้วรถพระสงฆ์จากที่ไหนไม่รู้ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่ง ตัวบนให้ด้วยนะครับ